ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับคือหัวใจมนุษย์ครับหัวใจที่สูบฉีดโลหิตเข้าไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายทำให้มนุษย์ยังมีชีวิตและลมหายใจและยังเป็นอวัยวะที่ไม่เคยหยุดพักทำงานเลยแม้แต่สักวินาทีเดียวแต่มีเพียงหนึ่งเดียวครับในประเทศไทยที่มีหัวใจอยู่นอกซี่โครงยื่นออกมาออกนอกทรวงอกและยังมีชีวิตอยู่นี่ก็คือหัวใจของนายเอกพงศ์ฝีปากเพราะหรือนายเดคนที่หัวใจนอกซี่โครงหนึ่งเดียวในประเทศไทยเรื่องราวความประหลาดของร่างกายมนุษย์ที่ผิดธรรมชาติคนหัวใจอยู่นอกซี่โครงนี้ถูกเปิดเผยขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ทำให้เรื่องราวชีวิตของนายเดได้รับความสนใจจากรายการต่างๆโดยเฉพาะหนึ่งในนั้นก็มีรายการชื่อมันแปลกดีนะซึ่งมีคุณกฤษศรีภูมิเสกเป็นพิธีกรดำเนินรายการซึ่งในขณะนั้นนายเดมีอายุ สิบแปด ปีครับ
ไหนขอดูสิครับ ที่พอเปิดให้ผมดูเนี่ย ผมถึงกับอึ้งไปเลยฮะ เดี๋ยวนะฮะ นี่หัวใจอยู่ตรงนี้เลยครับ ดูสิครับก้อนเนื้อหัวใจนะครับกำลังเต้นเป็นจังหวะ และร่องรอยที่เราเห็นบนผิวหนังเนี่ยนะครับก็คือเนื้อเยื่อซึ่งปกคลุมกล้ามเนื้อนะฮะแล้วก็เส้นเลือดหัวใจอยู่ คุณหมอเขาเคยบอกน้องเดย์ไหมครับว่าทำไมหัวใจเนี่ยถึงอยู่นอกซี่โครงอย่างนี้ครับ
ไม่ได้บอกก็เกิดมาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วครับ
ก็คือเกิดมาก็เป็นตามธรรมชาติเลย
ครับ
จริงๆความผิดปกติของน้องเดย์เนี่ยเป็นความผิดปกติจากการที่ ผนังทรวงอกเนี่ยนะครับไม่สามารถที่จะพัฒนาได้อย่างสมบูรณ์นะครับ จะมีแต่เฉพาะบริเวณส่วนของผิวหนังเนี่ยที่ปกคลุมหัวใจอยู่ ทางการแพทย์เนี่ยถือว่าเป็นความผิดปกติชนิดหนึ่งนะครับ โชคดีที่ว่าความผิดปกติของเขาเนี่ยนะครับเขายังมีส่วนของผิวหนังเนี่ยปกคลุมหัวใจอยู่ เพราะว่าพวกนี้ถ้าเผื่อไม่มีผิวหนังปกคลุมหัวใจอยู่เนี่ยนะครับหัวใจคงจะอยู่ไม่ได้นะครับก็เป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ
จากข้อมูลของรายการมันแปลกดีนะบอกว่านายเดย์คนนี้จะมีชีวิตอยู่ได้ไม่นานหรืออยู่ไม่เกินสิบห้าปีและทีมงานครับพยายามติดต่อไปทางญาติของนายเดย์ที่จังหวัดตากแล้วก็ทราบว่านายเดย์นั้นยังมีชีวิตอยู่ครับปัจจุบันนี้นายเดย์มีอายุ ยี่สิบห้า ปีเข้าไปแล้วและเดินทางมาที่กรุงเทพเพื่อมาตรวจสุขภาพร่างกายที่โรงพยาบาลรามาธิบดีครับ
เดย์เป็นไงบ้างครับนะ เราไม่ได้เจอกัน นานพอสมควรแล้วนะ นะครับ ยังสบายดีอยู่ป่ะครับ ยังสบายดีอยู่นะ เดี๋ยวนี้ในแต่ละวันนี่ก็ทำอะไรได้ใช่ไหมครับ ไปเที่ยวไหนบ้างป่ะ อยู่แต่บ้านนะ
เท่าที่มาวันนี้ เขาแข็งแรงหรือว่าเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
บอกว่าไม่ค่อยเปลี่ยนนะนอกจากดูแล้วเนี่ยดูเหมือนเขาเขียวขึ้นเล็กน้อย
ค่ะ อืม
นะครับเท่านั้นเอง แต่ว่าอาการเขียวเนี่ยเนื่องจากเป็นความเคยชิน
ค่ะ
เขาอยู่กับภาวะอย่างนี้มาตลอดถามเขาทีไรถามว่าน้องเดย์เป็นยังไงหรือเปล่าน้องเดย์เขาบอกก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็ก็อยู่ได้แสดงว่ามันเป็นความเคยชิน
คุณหมอสุขเกษมนี้นะครับก็เป็นแพทย์ประจำตัวของนายเดย์มากว่าสิบปีแล้วครับก็เปิดเผยว่าลักษณะแบบนี้นะครับเจอน้อยมากครับสถิติหนึ่งล้านคนก็จะพบแบบนี้สักเจ็ดคนอาการของนายเดย์นะครับไม่เปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่นักแต่จะมีลักษณะตัวเขียวคล้ำเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อก่อน
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่น้องเดย์เนี่ยมีหัวใจข้างขวาด้านห้องล่างเนี่ยอยู่เพียงอันเดียวแล้วต้องรับ การทำงานหนักในขณะนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจทำงานล้มเหลวเนี่ยย่อมเร็วเร็วกว่าปกติเร็วกว่าปกตินะครับ
อืม
อันนั้นก็เลยทำให้เราเนี่ยทำนายว่า จริงๆแล้วเนี่ยน้องเนี่ยเขาน่าจะเกิดปัญหาเนี่ยในอนาคต นะครับ
เรื่องหัวใจ
แต่ถามว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราบอกไม่ได้แล้วครับโดยทั่วไปโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ
อา
สี่สิบถึงห้าสิบ ปี
ค่ะ
นะครับก็อาจจะเกิดปัญหานี้ขึ้น
จากภาพเอ็กซเรย์ชนิดพิเศษนะครับไม่น่าเชื่อเลยว่านายเดย์คนหัวใจนอกซี่โครงคนนี้นอกจากจะมีหัวใจอยู่ผิดตำแหน่งแล้วหรือที่เรียกว่าหัวใจพิการมาตั้งแต่กำเนิดนายเดย์ยังมีหัวใจเพียงแค่สองห้องเท่านั้นซึ่งหัวใจห้องบนนะครับรวมเป็นห้องเดียวส่วนหัวใจห้องล่างที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องปั๊มสูบฉีดโลหิตก็ต้องทำงานอย่างหนักจึงทำให้เลือดไปเลี้ยงปอดและส่วนต่างๆไม่ค่อยจะเพียงพอจึงทำให้เกิดอาการตัวเขียวนี่เองครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อ ที่ไหนนะครับพบว่ามีเด็กแบบนี้นะครับสิ่งแรกที่จะต้องทำก็คือว่าจะต้องหาอะไรมาปกปิดไว้ก่อน
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้เขาก็มีการที่จะพัฒนาในการที่จะใช้วัสดุต่างๆเนี่ยนะครับมาเย็บคลุม หัวใจเอาไว้นะครับแล้วก็แทนที่จะให้มันเปิด สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมภายนอก
ค่ะ
นะครับอันนั้นก็เป็นการรักษาเบื้องต้นก็คือปิดหัวใจให้อยู่ภายในร่างกายซะก่อน นะครับป้องกันการติดเชื้อหรือว่าอะไรต่างๆ
ปัจจุบันครับนายเดย์นะครับแหมก็มีอายุ ยี่สิบห้า ปีแล้วซึ่งเกินความคาดหมายถึง สิบ ปี ซึ่ง สิบ ปีที่ผ่านมานายเดย์ก็ไม่เคยเจ็บป่วยหรือเป็นโรคอะไรรุนแรงครับและใช้ชีวิตเหมือนคนปกติทั่วไป
น้องเขาช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ ก็คือตื่นขึ้นมาเหมือนคนปกติก็ทำงาน ก็ ไป อยากที่ไหนที่เขาอยากไปเขาก็ไปได้ แต่ส่วนใหญ่เขาจะเหนื่อยถ้าขึ้นบันไดสูงๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าธรรมดาก็ไปได้เหมือนคนทั่วไปค่ะ เป็นห่วงว่าสุขภาพเขาคือ ส่วนใหญ่จะดูเรื่องมือเล็บมืออะไรเขาเนี่ยเขาจะเขียวเขาจะเขียวเวลาเขาโกรธอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเล็บเขียวขึ้นมาเราก็ต้องคอยดูเขา
เราเชื่อว่านะครับด้วยแรงศรัทธาและกำลังใจที่เข้มแข็งของนายเดย์คนหัวใจนอกซี่โครงหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่ยังมีชีวิตอยู่และก็มีอายุมากที่สุดซะด้วยทำให้เขายืนหยัดต่อสู้กับโรคนี้ได้อย่างน่าทึ่งและเหนือความคาดหมายจริงๆเราขอเป็นกำลังใจให้หัวใจที่เข้มแข็งดวงนี้ด้วยนะครับรายการ Made in Thailand ขอมอบเงินจำนวน สองพัน บาทให้กับนายเดย์เอกพงศ์ฝีปากเพราะนะครับเจ้าของเรื่องคนหัวใจนอกซี่โครงและถ้าคุณผู้ชมอยากสนับสนุนกำลังใจและช่วยเหลือนายเดย์ ก็ได้ตามที่อยู่นี้นะครับ หากคุณผู้ชมมีเรื่องราวแปลกๆหรือน่าทึ่งแบบนี้แล้วก็ก็แนะนำส่งเรื่องราวเข้ามาได้นะครับ